สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเหมือนไปไหมดราม่าที่เที่ยวประตูสวรรค์น่านสร้างเลียนแบบแลนด์มาร์คบาหลีเป็นกระแสดราม่าระดับประเทศเลยทีเดียวหลังเพจท่องเที่ยวแห่แชร์สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดน่านที่มีลักษณะคล้ายกับประตูสวรรค์เลมปูยังแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในบาหลีประเทศอินโดนีเซียพร้อมบอกว่าประตูสวรรค์ไม่ได้มีแค่ที่บาหลีนะแต่ที่น่านก็มีอย่างไรก็ดีเมื่อตรวจสอบพบว่าสถานที่ดังกล่าวเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกามีค่าบริการ ห้าสิบ บาทต่อมาเมื่อสถานที่แห่งนี้ได้รับความสนใจมากมายก็มีคนที่เห็นแล้วชอบอยากไปถ่ายรูปกันอย่างล้นหลามแต่ขณะเดียวกันหลายคนก็รู้สึกไม่เห็นด้วยกับการลอกเลียนแบบทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างถึงการฉกฉวยวัฒนธรรมของประเทศอื่นยกเคสเพื่อนบ้านที่มักเคลมให้เห็นเป็นตัวอย่างจะเป็นบาหลีให้ได้เลยดิคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่มีจุดขายอื่นแล้วหรอทำไมต้องพยายามเหมือนคนอื่นคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าที่หลังอย่าไปว่าเขมรเขานะเขินแทนเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าด่าเขมรว่าขี้ก๊อปแทบตายสุดท้ายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วชอบไปด่าเวียดนามด่าจีนเฮ้ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วจะไปเลียนแบบเขาทำไมคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ามีอะไรดีๆตั้งเยอะแยะทำไมต้องจำลองของประเทศอื่นด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามก็มีบางคนออกมาบอกว่าการเลียนแบบแลนด์มาร์คเป็นเรื่องปกติช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ